ครับ อันนี้คือบรรยากาศยามบ่ายวันนี้ครับทุกคน อากาศก็ร้อน เอาปู่ผ่องก็มาเยี่ยมพวกเรานะครับ นะครับ
พี่ไม่ต้องกดนะ กดตรงนี้ลงก็กดนี่
อ้าว ทางนี้เขาก็ยังปลูกอยู่เนาะ ช่วยกันปลูกนะฮะ
เดี๋ยวเราแยกไว้ใครเก็บให้นะ นี่เก็บให้
อ๋อ เพิ่นกำลังเก็บเต็นท์ครับผม
ชิดเอาไว้อยู่
เก็บแล้วก็ขึ้นท้ายรถผมมาเลย
เอาไว้รถต่อ
ถ้าสิทาเพื่อนกะสิ
เอากล้องออกให้เพื่อนนั่นน่ะ
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
เออ
ชอบดอกกุหลาบครับ
โอ้ วันนี้ก็
ข้างบนได้ยัง เอามาหุบเขานำกันมา
เป็นเต็นท์แบบพุบนะฮะ
ครับผม
เอาไว้หลังรถขึ้นละ
เนี่ย ปกติแล้วก็กระสอบคลุมครับ
อ๋อ
กันเปื้อน มีกระสอบบ่ ปกติแล้ว นี่แหละ ตะกี้ผมขายของผมก็ใส่ตัวนี้
ขายยังล่ะ
ขายหมูทอดกระเทียมพริกไทยครับ
แม่นสันบ่
ครับผม ชีวิตพ่อค้าครับผม
โอ้ ขายหมูทอดมาก่อนเนาะ ก่อนสิมาเป็นยูทูบเบอร์นี่ มาสร้างมา
มันต้องใส่กระสอบซุบ เก็บบ่ให้มันเปื้อน
ตรงนี้สอบอันนี้สอบ นี่ยังถุงดำเนาะ
ถุงปุ๋ยอะ ถุงปุ๋ยอะ สอบปุ๋ยมันสิได้พอดีครับ ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เป็นไงแน่ สบายดี อยู่ดีมีแฮง
ไปตามอายุขัยเมื่อย
<laughs> ตามอายุขัย โอ้ย
มื้อนี้ปู่ผ่องกินข้าวกับหยังครับ มื้อเที่ยงนี่ไหม
กิน ไม่ กินกับอันนั้น
กินแซ่บนอนหลับ
เออ กินกับลาบ
อ๋อ
ลาบซี้นเนาะ
โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ
แต่เมื่อคืนเนี่ยเขาคั่วไว้เมื่อเช้าเลยกิน
ฮะ ข้าวกับลาบซี้นนะครับ ลุงพลก็ทวนๆ อยู่พุ้นแหละครับผม กลางแดดพุ้นละ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ช่อง Mayday Story ก็เริ่มถอยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มมีกระแสมาก็
ถอยแล้ว
ช่องนี้เขาก็เริ่มถอยแล้วนะครับผม
ถอยก่อน
กลับแล้วครับ กลับแล้วครับ
ได้มีข่าวว่า
ไปแล้วใช่ไหม
ลุงจะกลับเย็นนี้ก็เลยต้องถอยก่อน
อ๋อ กระแสข่าวออกมานะครับผม ช่องสองช่องนี้ก็เริ่มกลับเริ่มถอยแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องไปรอถ่ายว่าลุงถึงบ้านแล้ว
ลุงถึงบ้านแล้ว
อ๋อ โอ้ย บัด
เดี๋ยวสิท่านถอยบ่
ไม่ แต่สิบ่ทันก็จะไปหอดก่อน
เจ้าเขาลุงกลับบ้านแล้วนะ
อ๋อ ลุงกลับบ้านแล้วเนาะ
ลุงกลับบ้านแล้ว
เออ
ฝากคลิปไปก็ได้โต๊ะ
ครับติ โอ้ ของหลาย
โต๊ะอะพับได้
โต๊ะ ถ้าไม่เอากลับก็เอาไว้นี่ก็ได้
มันสิหาย
เจ้าก็ไว้หลังรถนะ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ ครับ
เอา แม่นเดียเพิ่นกลับบ้านแล้วครับผม
ไปเด้อบัดนี้
ของเคลื่อนที่เด้ มันเคลื่อนที่ได้สบาย
เออ มันยกได้สบายครับ ไปแล้วเด้อครับผม มันไปแล้ว ไปแล้วบัดนี้
ไปถ่ายอยู่บ้านมันมา
ครับผม ถอยอีกช่องแล้วนะครับผม
ถอยอีกหนึ่งช่อง
ครับถอยอีกหนึ่งช่องนะครับ
หนึ่งช่องใหญ่นะครับไปรอต้อนรับ
มีกระแสมานะครับมีกระแสออกมาว่า
ว่า
นะครับก็มีกระแสออกมาแล้วนะครับก็เลยถอยแล้วครับช่องเมเดย์นะครับ
จะไปตลาดนัด
โอ้
ไม่วายครับไม่วาย
ถอยอีกหนึ่งช่องครับวันนี้ฮะ
ครับถอยอีกหนึ่งช่องครับถอยแล้วครับ
ลาแล้วบางเยี่ยมนะ เอาละครับ
ไปแล้วนะครับ
ต้นไม่ยุ่งนำ
ไม่ยุ่งกับมี่ครับผมไม่ยุ่งไม่แต้ ไรไม่อยู่ครับไม่ต้นนี้ไง ไม่ดู ข้างบนได้เหยียบแม่นักเด้อมันไม่ใหญ่เด้อ คมเบาคมเบา ทองอุไรครับกำลังปลูกทองอุไรทั้งคุณ เอาหอยมันแล้วทองอุไรทั้งคุณนะ คุณแล้วคุมงานนี่เนี่ย ถือโอกาสคุมงานเลยนะครับตอนนี้ฮะ มาเดินฝั่งดูฝั่งนี้ครับลุงพล ปลูกอะไรต่อเนาะทางนี้เนาะ
เอาต้นตะเคียนมาสัก3 ต้น
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ครับทุกคน คุณ กัญญประพัฒน์กับกอกกี่โมง
ตรงๆเด้
กดให้แล้วนะแอดมานานะครับ เป็นห่วงแอดมานากลัวไม่ได้ทานข้าวอ๋อทานเรียบร้อยครับคุณหลานย่า นะวันนี้ข้าวกล่องนะครับแล้วก็พอดีก็ห่อข้าวมากินด้วย ใกล้เสร็จยังมานาใกล้แล้วครับผม นี่คือบรรยากาศตอนนี้ฮะ
อืม
ตรงนี้ก็ปลูกแล้วนะคะตรงนี้ปลูกแล้ว
เอาลงไปเลยจะไปกดโทษอย่างดอก
ค่ะลุงพลปลูก
ไม่ใหญ่ต้นเริ่มเลย
ต้นอะไรปลูก ทุกอย่างเลยหลายอย่างมากเลยค่ะค่ะ นะคะคุณค่ะ
ไม่ว่าอาทิตย์
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับรูปหัวใจพลังบวกให้กับคุณผ่องนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ต้นนี้ก่อน
ฮะ
ต้นนี้ก่อน
จะว่า
พอละ สองต้นให้ ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
โซลาพี่ ไม่โซลาพี่
ครับผม
สองล้อเดียวดายใช่ไหมคะ
เอาต้องยินข่าวว่ายาชีเปียวมาแล้วครับผม
ขอบคุณมากค่ะนะคะ
เอาไปใส่
ให้โซลาพี่เดี๋ยว
ค่ะก็
มีใส่ครับ
เป็นบาเปียวมาแล้ว
ผู้ใดบอก
ปลูกต้นไม้
ข่าวออกไปเศร้าเลย
ปลูกหลายอย่างมากเลย
เฮ้ย เอาไปดิ
ปลูกทุกอย่าง
พูดคำใหญ่เอ้ยข่าวเธอดิ
อันนี้เป็นหญ้าแฝกนะคะนี่หญ้าแฝกกันดินพังนะคะ
ลุงปลูกต้นไม้ครับ ตะเคียนมันไม้แค้นครับเอิ้นเขาเอิ้นไม้แค้นครับผม มัน ไม้แค้นนะฮะมันเขาเอิ้นไม้แค้น ไม้แค้น
ไปแบบไปชุ่มชีจะหาแบบ
ฝนมันตกข้าวก็สวยไปหน่อยนะคะที่หว่านตอนนั้น
ทางนอกน้องเมยเราทางนอกเอ้ย
ผมย้ำนะครับว่า
ข้าวก็ออกสวย
ถ้ามานอกกันมารอบหน้าเอาต้นทุเรียนมาเด้อ
เลือด
เนี่ยมันแซ่บ
เป็นเลยนะคะ
ผักหวานบ้านเดี๋ยวมาหยัง
ไม่ได้หว่านได้
เอาต้นทุเรียนเอาแต่มันแซ่บมันมา
เอายาปลูกแล้วผักหวานบ้าน กดแน่นๆกดแน่นๆ
มื้อน่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณมากๆ
มา สามต้นแล้ว ก็
สวัสดีค่ะคุณจันสวัสดีค่ะ
ขนมาบ้านบัดนี้ เอาไปปลูกต้นทุเรียนอันนี้นะ
เหรอตรงนี้จะปลูกทุเรียนเหรอคะคุณลุง โอ้โหนี่คุณลุง
สามต้นเด้อ
คุณลุงจะปลูกทุเรียนนะคะน้อง
เอาทุเรียนมาปลูกเยอะๆนะครับเราจะได้เวลาทุเรียนออกเราจะได้มาเยี่ยมลุงบ่อยๆนะครับ
ยอมมาดอก
<laughs> ทุเรียนออกจะมาเยี่ยมบ่อย
ปลูกเยอะๆเลยครับทุเรียนผมสนับสนุนครับลุงพลฮะ เพราะว่าถ้าทุเรียนออกเราจะมาเยี่ยมเลยฮะมานอนรอเลยครับผม
ๆเยี่ยมลุงเยี่ยมคุณลุงใช่ไหม นี่นะคะเนาะพวกเราก็ค่ะ คุณลุงอยู่
อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคนครับโอ้บรรยากาศช่วงบ่ายประมาณนี้นะครับก่อนเดินทางกลับ แต่ก็ยังร้อนเหมือนเดิม นะฮะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคนครับจบคลิปนี้ก่อนครับกับมานาสตอรี่สวัสดีครับ
ข้างนอก
มากนะคะ
มัน
ทุกกำลังใจ